Brianna's Secret Club.
พี่เคเราเปิดแต่ Surprise Egg แบบเนี้ย
เล็กเดียว
เล็กเที่ยวเดียวอ่ะไม่มีอะไรประหลาดเลย
ใช่พี่เคอยากแกะอะไรประหลาดประหลาด
ใช่อ่ะ
วันนี้แม่น้องแองจี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ ใหญ่ไหมคะ
อันใหญ่
ไข่
ใหญ่
ยักษ์
ไข่ยักษ์
บรีแอนน่า ดูไข่สิมันต่างกันมากเลยนะลองเปรียบเทียบดู
ใช่ดูสิมันแบบว่าอันนี้มันใหญ่อันนี้มันเล็ก
พี่เคเพิ่งเคยเห็นอันใหญ่แบบนี้มาก่อน
ใช่หนูอยากรู้ว่าอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
แบบ ไปเปิดกันเล
ไปเปิดกันเลย
ย แกะไหม
แกะไหม
แกะเลย แกะช่วย
ให้พี่บีลองทำได้ไหมคะ
ไม่ได้ลองทำ ให้พี่บีช่วย
นิ้ว <laughs> ติด
นี่พี่บีเก็บได้แล้วโอ้
โอ้ โห
นี่นะคะเราได้ช็อกโกแลตนะต้องสองอันแน่
โอ้ และก็ Transformer เดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้กันไหมคะ
แองจี้ชอบไหมลูก แองจี้ชอบไหมคะ เฮ้ยอยากกินไหมลูก
ยิน
กินไหมคะ อร่อยไหมลูก
ไว้
อร่อยมากไหมคะ
มาก
เฮ้ยจริงอ่ะ
นี่นะคะคือปืนและ Transformer
Transformer เป็นอะไรคะปืนตัวเนี้ย เป็น
นี่เดี๋ยว Transform ให้ดูนะคะ
อะไรนะเรามาดูกันค่ะ
เป็น Transformer นะคะ
ว้าวสุดยอดเลยค่ะ
ก็จะมาแกะไข่ใบที่สองกันเลยนะคะ
ค่ะ
ดูสิว่ามีอะไร
พี่แกะให้ไหมคะ นี่
มันคืออะไร
พี่เกดได้นะคะเป็นช็อกโกแลตนะคะ
ช็อกโกแลตเหมือนเดิมนะคะแล้วก็
แล้วก็ช้อน นี่พัดลม
แกะเลยค่ะพี่เคส โอ้ <laughs> พัดลมอะไรอะคะ
พัดลมเป็นพัดลมธรรมดา
อ๋อเป็นเหมือนว่าแบบเวลาร้อนๆ นี่พัดลมเย็นๆค่ะ
ฮ่าเย็นมาก
<laughs> สกายเลอร์จะแกะไข่ใบที่3นะคะ แกะกันเล
เพราะสกายเลอร์เพิ่งมา
ย ใช่
ให้บีบีช่วยไหมครับ
ให้พี่ช่วยนะ โอ้โห
รถ
มันคืออะไรครับ มันคือรถไหนสกายเลอร์ลองแกะดูครับ
ที่ว่ามีที่ชิงรถ
ลองดูครับ นี่ค่ะที่สกายเลอร์แกะได้นะคะ จะเป็นรถแล้วมันก็ยิงออกไปได้นะสกายเลอร์ลองยิงสิ ว้าว
ที่สี่นะคะ หนูจะแกะ
โอ้
โห
เป็นช็อกโกแลตนะคะกับ
หนูได้เครื่องบิน
เครื่องบิน
เรียน่าที่เรากำลังแกะมาเป็นของใจได้หมดเลย
ใช่เหมือนกับว่าไข่เป็นแบบว่าไข่แบบของสำหรับเด็กผู้ชายเนาะเป็นของเล่นเด็กผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อันนี้นะคะที่บรีแอนน่าแกะได้จะเป็นจรวดเนาะเป็นเครื่องบินรบนี่ค่ะ
เครื่องบินโซเจอร์ แกะไข่ใบ ต่อไปนะคะ
แองจี้ได้อะไร เป็นช็อกโกแลตกับพัดลม
เหมือนของพี่เคสอะ
ใช่ค่ะ แองจี้สนใจอะไรคะของกิน
ไข่ ไข่ไข่ ไข่
อะไรนะคะ
ดิน
อ๋อ ของกิน
กิน
พัดลมเย็นไหม นี
แล้วลองให้น้องหน่อย
่พัดลม
ใบไข่ใบที่6นะคะ
หกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เพราะว่าเมื่อกี้ยังเสีย
แกะเลยค่ะ พี่เพชรจะแกะนะคะ
โอ้
อู้พี่เพชรได้อะไร
โห
ว้าว
อันนี้ไปได้จริงนะคะ
ของเขาก็ดีนะ ส่วนใหญ่จะเป็นของเด็กผู้ชาย
ใช่เดี๋ยวพี่เคสจะทำให้ดู
เฮลิคอปเตอร์
นะคะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะคะ
ใช่ค่ะ นี่หมุนได้ นี่นะคะ ของทั้งหมดที่เราได้ต่อไปตาสกายเลอร์จะแกะนะครับ
ก็จะบีบ
แกะได้ไหม โอ้ย
หุ่นยนต์
เป็นรถถังค่ะ ว้า
ผมเห็นหัว
ว เป็นรถถังนะคะ
หัว
ว้าว
เป็นหุ่นยนต์
สกายเลอร์
เป็น Transformer
ใช่ ลอง transform ดูครับ
ดึงอย่างนี้
ครับ
เป็นหุ่นยนต์
เป็นหุ่นยนต์ Transformer มันเป็นหุ่นยนต์จากรถถังเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่
สุดยอด นี่เลย
มันมีหาง
<laughs>
หางหางหาง
โอเค เดี๋ยวเราแกะอันต่อไปเลยนะครับ
ต่อไปตาเบียน่านะคะ
ค่ะ แกะเลย
พี่เคสอยากรู้มากเลยว่ามันจะมีของผู้หญิงบ้างหรือเปล่า
ไม่น่าจะมีนะป้าเพิ่งว่าน่าจะเป็นแบบของ
โอ้โห
อี
<laughs> มันแกะยากมาก อ๋อ เป็นรถลูกข่างคล้ายๆกับลูกข่างสปรินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันใช่ใช่มันใช่ใช่เหมือนอันนี้
มอเตอร์ไซค์
ใช่ใช่เหมือนอันนี้ เดี๋ยวหนูจะ ทำอย่างนี้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ ลองดูนะ
ว้าว ดึงเลยเหรอ
อ่าฮะ อุ้ย
ค่ะคือ3อันสุดท้าย
ใช่ค่ะ เรามาแกะพร้อมกันเลยดีไหม
แกะพร้อมกัน
ค่ะ
โอ
เลยค่ะ
ลูกก่อน
เคแกะเลยค่ะ
ว้าว
ของพี่เคทได้อะไรคะ
เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องแบบ
ลองแกะออกมาดูว่าเป็นอะไร มันเป็นไข่อยู่ในไข่หรือเปล่า ของบรีรู้สึกจะได้เหมือนอันแรก
Transformer
ไกลแล้วได้เหมือนพี่เคส
Transformer แกะได้เหมือนพี่เคทงั้นแกะเลย
เอาสกายเลอร์วันนี้ไหมครับ
ไดโน
มันงั้น
เป็นไข่ไดโนเสาร์
มันเหมาะมัน
นี่นะคะ จะเป็นไข่มังกรค่ะ
ก่อน
แกะออกมามันจะเป็นมังกร ดูไปก็คล้ายอูฐเหมือนกันนะ
ที่จริงมันต้องเป็นไข่แบบนี้ค่ะอย่างเงี้ยแต่มันประกอบไม่ได้แต่ยาก
ใช่ ใส่ยากใช่ค่ะ
นี่ลองดู
ทีนี้เราก็แกะของทุกอย่างแล้วเนาะ สกายเลอร์กำลังประกอบหุ่นยนต์
ใช่ค่ะ
ได้หุ่นยนต์เหมือนตัวแรกที่เราแกะค่ะ
ก็คือสรุปว่าไม่มีของผู้หญิงนะคะ
ใช่ค่ะ
ตกเป็นของ
เลย
เป็นการรวมตัวระหว่างสองช่องนะคะ คือ Brianna's Secret Club กับ Kate and Angie TV นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็สนุกกันมากเลยนะคะ ได้แกะไข่แบบ
ใช่ ใช่
เยอะมากแล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> และถ้าเพื่อนๆอยากให้เราแกะไข่เซอร์ไพรส์แบบนี้อีก อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้ด้วยนะคะ
คอมเมนต์
บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย